เสร็จแล้วครับผม งานเดินต่อสุขาภิบาล ปรับปรุงบ้านพักอาศัยรองจันทร์ ที่ปล้องนอน อันนี้จุดรวม เหยียบฟังห้าลงห้าลงหนึ่ง คราวนี้เรือจำนำดีอย่างเดียวครับผม เรือจำนำดี ระบบสุขาภิบาล ระบบสุขาภิบาลก็หมายถึงว่ามีทั้งน้ำดีน้ำทิ้งโซโครก น้ำทิ้งก็มาจากอ่างล้างหน้ามาทิ้งน้ำทิ้งมาจากโฟเดน โซโครกก็คือก็มาจากสุขภัณฑ์ครับ สุขภัณฑ์กับโบชักโครกครับผม นั่นคือตัว S FD โฟเดนครับ นี่ครับผมกล่าวๆโอเคนะครับผม